สวัสดีครับ ผมนายกิติมาเข็มทองเจริญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/11เลขที่10ครับ วันนี้จะมานำเสนอ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ จุดมุ่งหมายในการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ ข้อที่ 1 เพื่อรักษาเอกราชให้พ้นจากภัยคุกคามจากพม่าครับ ข้อที่ 2 รักษาความมั่นคงของราชธานีครับ ข้อที่ 3 เพื่อฟื้นฟูบ้านเมืองให้กลับคืนสู่ความเจริญรุ่งเรืองครับ ข้อ 4 เพื่อประโยชน์เศรษฐกิจทางการค้าครับ ความสัมพันธ์กับรัฐเพื่อนบ้านนะครับ เริ่มจากพม่าก่อนนะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นมีการทำสงครามกับพม่า10 ครั้งนะครับ สงครามครั้งสำคัญที่สุดคือสงครามเก้าทัพ ในปีพ.ศ. 2528 นะครับ พระเจ้าปทุมต้องการแผ่อำนาจครอบคลุมถึงดินแดนสุวรรณภูมินะครับ และทำการทำลายอาณาจักรไทยไม่ให้เติบโต ให้ใหญ่มากกว่านี้นะครับ พระเจ้าประดุงจึงจัดทัพมา9ทัพที่มีความพร้อมที่จะทำศึกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ไทยมีกำลังน้อยกว่าพม่านะครับ แต่ด้วยการที่มีผู้นำที่ดีมีความสามารถนะครับ จึงทำให้สามารถชนะพม่าและทำให้พม่าพ่ายแพ้กลับไปได้ครับ สงครามไทยกับพม่าสิ้นสุดในรัชกาลที่3ครับ เนื่องจากพม่ามีกรณีพิพาทเรื่องพรมแดนกับเขตอินเดียครับ และรัชกาลที่4ครับพม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษครับ ต่อมาจะเป็นรัฐยวนนะครับ ในสมัยรัชกาลที่1ผลจากการที่ไทยให้การอุปการะช่วยเหลือองค์เชียงสือมาตลอด ภายหลังเมื่อองค์เชียงสือขึ้นเป็นกษัตริย์ยวน จึงทำให้สานสัมพันธไมตรีกับยวนและดำเนินไปได้ด้วยดีครับ ต่อมาจะเป็นล้านช้างนะครับ ล้านช้างหรือลาวในลักษณะความสัมพันธ์ที่มีต่อไทยนะครับ จะมีอยู่2ด้านนะครับ คือด้านที่เป็นมิตรไมตรีต่อกันครับ แต่บางเวลาล้านช้างก็จะทำศึกสงครามกับไทยเช่นกันครับ อาณาจักรล้านช้างในสมัยรัชกาลที่2นะครับ ไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับเวียงจันทน์นะครับ โดยราชสำนักไทยได้เห็นว่าเจ้าอนุวงศ์ผู้ถือครองเมืองเวียงจันทน์มีความจริงใจและจงรักภักดีกับไทยนะครับ จึงบำเหน็จความชอบให้เจ้าราชบุตร บุตรของเจ้าอนุวงศ์ไปครองเมืองสำคัญ คือเมืองจำปาสักครับ ส่งผลให้เจ้าอนุวงศ์มีกำลังเข้มแข็งมากครับ ในรัชกาลที่2ต่อมาจะเป็นมอญนะครับ ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น จะมีความสัมพันธ์แบบผูกมิตรไมตรี ไทยจะช่วยเหลือมอญให้พ้นจากการข่มเหงของพม่าครับ ในสมัยรัชกาลที่1ทรงนำกองทัพไปช่วยชาวมอญนะครับรบกับพม่า ในสมัยรัชกาลที่2นะครับ ชาวมอญไม่พอใจนะครับ จากการข่มเหงของพม่านะครับ จึงได้อพยพครอบครัวเข้ามาอยู่ที่ไทยนะครับ ในบริเวณแขวงเมืองนนทบุรีครับ และความสัมพันธ์กับหัวเมืองมอญยุติลงในสมัยรัชกาลที่3ครับ เมื่อ ชาวมอญส่วนใหญ่ได้ตกไปอยู่ในอำนาจเขมรนะครับ
ต่อไปเป็นของ
ไทยกับเขมรอยู่ในลักษณะการทำสงครามเพื่อขยายอาณาเขตครับ โดยไทยต้องการให้เขมร เป็นรัฐกันชนระหว่างประเทศไทยกับ ยวนครับ โดยในสมัยรัชกาลที่1นะครับ ทรงได้แต่งตั้งกษัตริย์ไปปกครองเขมรครับ แต่ในสมัยรัชกาลที่2ครับ เขมรได้ออกห่างจากไทยครับ โดยหันไปเข้า กับฝั่งยวนแทนครับ จนในกระทั่งสมัยรัชกาลที่3นะครับ โปรดเกล้าให้ส่งกองทัพไปขับไล่ชาวยวนออกจากเขมรครับ ต่อมาเป็นล้านนานะครับ ในสมัยรัชกาลที่1ถึง3ครับ ไทยกับล้านนายังมีความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรไมตรีต่อกันครับ ในสมัย รัชกาลที่1ถึง3นะครับ ความสัมพันธไมตรีอันดีที่ไทยสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ มีมาอย่างต่อเนื่องกับล้านนานะครับทำให้รัชกาลที่5นะครับ สามารถผนวก ล้านนาเข้าเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรไทยได้ง่ายขึ้น ต่อมาจะเป็นมาลายูนะครับ มาลายูครับมีทั้งการขยายอิทธิพลและการครอบครอง พื้นที่ รวมถึงการผูกมิตรไมตรีครับ บางครั้งก็ทำสงครามกับไทยครับ ในสมัยรัชกาลที่1ถึง3ครับ ได้มีการก่อกบฏหลายครั้งในหัวเมืองมาลายูครับ ไทยจึง ได้ตั้งกลุ่มปราบปรามกบฏครับ ซึ่งสามารถปราบปรามได้ทุกครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับ ไทยได้ดำเนินการลดอำนาจการปกครองของเจ้าเมืองในหัวเมือง ต่างๆครับ ให้มีอำนาจน้อยลงความสัมพันธ์กับจีนนะครับ
ในด้าน
เป็นไปในลักษณะแบบรัฐบรรณาการครับ ซึ่งไทยนอกจากจะได้รับประโยชน์จากการค้าขายกับจีนแล้วนะครับ ยังได้รับอิทธิพลจากทางวัฒนธรรมจีนหลายประการด้วยครับ ต่อมาจะเป็นชาวโปรตุเกสนะครับ ชาวโปรตุเกสเป็นชาติตะวันตกชาติแรกนะครับ ที่เดินทางมาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยครับ โดยจะเป็นเรื่องการผูกมิตรไมตรีทางการทูตและก็การติดต่อค้าขายครับ ต่อมาจะเป็นอังกฤษครับ โดยในช่วงแรกครับ ความสัมพันธ์ของไทยกับอังกฤษจะเป็นทางการทูตและการค้าครับ แต่ช่วงหลังจะมีความสัมพันธ์ทางการเมืองด้วย โดยสมัยรัชกาลที่2ครับ อังกฤษได้ส่งจอห์นคอฟเฟิร์ด เป็นทูตเข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีกับไทยเรื่องการค้าครับ แต่ไม่ประสบความสำเร็จครับ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3นะครับ อังกฤษได้ส่งร้อยเอกเฮนรี่เบอร์นีครับเข้ามาทำการ เสนอสนธิสัญญา ทางพระราชไมตรีครับ และทำการพาณิชย์กับไทยเมื่อพ.ศ. 2369 ครับ ผลของการทำสนธิสัญญานะครับทำให้อังกฤษได้รับผลประโยชน์ จากการค้าขายกับไทยครับ สุดท้ายนะครับจะเป็น สหรัฐอเมริกานะครับ สหรัฐอเมริกาครับจะเป็นความสัมพันธ์ทางการค้าครับ และความสัมพันธ์ทางด้านวัฒนธรรมครับ โดย ด้านวัฒนธรรมนะครับ จะมีคณะมิชชันนารีนะครับ ที่เข้ามาเผยแผ่ศาสนาคริสต์ ชาวอเมริกันเริ่มเข้ามาค้าขายกับไทยในสมัยรัชกาลที่2ครับ และเพิ่มมากขึ้นในสมัยรัชกาลที่3ครับทำให้ไทยได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมมาด้วยครับ เช่นการจัดทำหนังสือเอกสารและหนังสือพิมพ์ครับ ขอบคุณครับ